Hi guys สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนเลยละกันนะคะ พี่ชื่อจริงชื่อวราพรสืบวงสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อซินนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์อยู่สาขาภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ ที่เคยได้รับทุนไปแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยทุนที่พี่ได้รับนะคะ ก็คือทุนของมหาวิทยาลัย Shinshu University นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองมาซึโมโตะจังหวัดนากาโนะค่ะ เป็นเวลาหนึ่งเทอมหรือประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่รู้ว่าได้ทุนนะคะ ก็มีสิ่งที่จะต้องจัดการแล้วก็เตรียมตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ในส่วนของเอกสารที่จะใช้ไปแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็การติดต่อประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยที่นู่นเนี่ย ก็เป็นไปอย่างไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เนี่ย เขาคอยดูแลแล้วก็สนับสนุนเราเนี่ยอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แต่ในส่วนของอ่าเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่จะต้องจัดการเนี่ยยากลำบากนิดนึง เพราะว่าตอนที่เราได้ทุนเนี่ยมันตรงกับช่วงปีสามเทอมสองพอดีเลย ซึ่งทุกคนก็คงทราบกันดีเนาะว่าตอนช่วงเวลานั้นน่ะ มันก็จะมีทั้งการเรียนแล้วก็มีงานมีโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยถาโถมมาพร้อมๆกันนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยแบบเออเครียดแล้วก็ค่อนข้างกังวลนิดนึงอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่จะต้องไปแลกเปลี่ยนเนี่ยมันตรงกับช่วงปีสี่เทอมหนึ่งพอดีนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะต้องทำวิจัย ซึ่งอาจารย์ก็ได้แนะนำมาว่าเออถ้าเธออยากจะจบพร้อมกับเพื่อนๆไม่อยากไปเรียนพร้อมกับรุ่นน้องแล้วก็จบช้าไปเนี่ย เธอก็ต้องทำวิจัยให้เสร็จก่อนที่จะไปแลกเปลี่ยน ซึ่งก็แบบโอ้โหตอนนั้นนะคะก็คือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอะมาพร้อมกันมากๆเลย ไม่ว่าจะต้องเรียนนะคะ ทำงานแล้วก็ทำวิจัยด้วยนะคะ แต่สุดท้ายทั้งหมดนะคะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะ ที่คอยเอ่อช่วยเหลือแล้วก็ support จนทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ที่ตอนนั้นตั้งใจอดทนแล้วก็พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดีนะคะ ก็ ก็พอเราไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราก็ เหมือนเหมือนมันเป็นรางวัลให้กับเราที่เราเนี่ยเอ่อเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมาตลอดก่อนที่จะไปใช่ไหมคะ พอไปที่นู่นเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องอ่าเรื่องเรียนหรือเรื่องงานอะไรแล้วที่มหาวิทยาลัยไทยนะคะ ก็คือไปโฟกัสที่การแลกเปลี่ยนได้อย่างเต็มที่เลย ก็ happy ค่ะตอนนั้นตอนไปแลกเปลี่ยนก็คือ happy เลย ก็คือแบบสบายแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะก็ถ้าให้พูดถึง culture shock ที่นู่นเนาะก็จะเป็นในเรื่องของที่คนเนี่ยรู้แล้วก็เคยได้ยินกันมาอยู่แล้วแหละนะคะ ก็คือในเรื่องของความเป็นระบบระเบียบแล้วก็ความตรงต่อเวลาของคนญี่ปุ่นเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากวัฒนธรรมของคนไทยเลยนะคะ ซึ่งคนไทยเราเนี่ยก็จะเป็นคนแบบ ง่ายๆชิลๆแล้วก็เอ่อมีความยืดหยุ่นมากกว่านะคะ ซึ่งพอเราไป ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นระยะหนึ่งเนี่ย มันก็ต่างจาก feel ของแบบเออไปเที่ยวเนาะ พอไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันก็จะค่อนข้างเห็นในส่วนของความแตกต่าง ในส่วนของ detail เนี่ยค่อนข้างเยอะมากกว่านะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของอ่าความตรงต่อเวลาเนี่ย จากที่แบบว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของเวลามากนักตอนที่อยู่ที่ไทยใช่ไหมคะ เออมันแบบว่าเหมือนเหมือนมันอลุ่มอล่วยมันยืดหยุ่นกันได้ แต่ว่าพอไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเหมือน จะไปไหนที่หรือว่านัดหมายมีนัดหมายทีนึงเนี่ย เราก็จะต้องแบบมีการเผื่อเวลาเพื่อให้มันแบบว่าไปให้ทันเวลาหรือว่าไปก่อนเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมารยาทของคนที่นู่นเนาะก็ทำให้เราเนี่ยเออได้ได้เอาวัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยมาปรับใช้ในตัวเราเหมือนกัน เพราะว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับเวลามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมยามว่างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาว่างเนี่ยไปกับเพื่อนๆที่มาแลกเปลี่ยนด้วยกันนะคะ ก็คือเพื่อนๆที่มาแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ก็คือมีมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะอังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย เยอรมัน อิตาลี ฝรั่งเศสนะคะ ถ้าฝั่งเอเชียก็จะมีจีน เกาหลี เวียดนาม มาเล อินโด อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือ เราก็จะอาศัยอยู่ที่หอพักเดียวกันเลยค่ะ ก็คือเขาจัดให้อยู่หอพัก อ่า นักศึกษาต่างชาตินะคะ แล้วเราเนี่ย ก็คือแบบถ้าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรกันเนี่ย ก็จะแบบว่านัดกันเนาะ เหมือนแบบนัดรวมตัวนะคะ ก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ นัดกระชับมิตรเหรอคะ ก็คือ แบบว่า เอ่อ นัดกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ย เอ่อ มาทำอาหารประจำชาติกันนะคะ ก็คือให้แต่ละประเทศเนี่ย represent อาหารประจำชาติของตัวเองขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมนะคะ อย่างเช่นสัปดาห์เนี้ยเป็นอาหารประจำชาติไทย เอ่อ นักเรียนต่างชาติที่มาจากประเทศไทยเนี่ย ก็จะต้องทำอาหารไทยเพื่อที่จะ represent เพื่อนๆชาติอื่นๆให้ได้ว่าเนี่ย อ่า อาหารไทยรสชาติเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ เอ่อ วัฒนธรรมของแต่ละชาติเนี่ยไปด้วยเลย จากผ่านจากการ ทำอาหารเนี่ยแหละค่ะ ชอบทานอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็คือ ไปญี่ปุ่นน่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่ชอบเลย ก็คืออร่อยหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็คือแบบก่อนที่จะมาญี่ปุ่นน่ะ ก็ว่าชอบอาหารญี่ปุ่นแล้วนะคะ แต่พอไปกินที่ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย ก็คือชอบยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ แต่ก็จะขอพูดถึง อ่า สิ่งที่แบบว่าประทับใจที่สุดนั่นก็คือเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวของที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ the best นะคะ ก็คือแบบก่อนหน้าที่จะมาญี่ปุ่นเนี่ย ไม่กินเนื้อวัวเลย เป็นคนไม่กินเลยนะคะ แต่พอได้ไปลิ้มรสรสชาติเนื้อญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือกลายเป็นแบบว่าทุกวันเนี้ยกลายเป็นสายเนื้อไปเลยนะคะ ก็จะพยายามแบบแม้ว่าจะกลับมาไทยแล้วก็ยังสรรหาเนื้อร้านดีๆเนี่ย กินอยู่นะคะ เพราะว่าแบบ เออ เพิ่งค้นพบว่าแบบมันอร่อยอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณญี่ปุ่นมากๆเลยที่ทำให้เปิดโลกนะคะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าปัญหาและอุปสรรคเดียวที่มีในตอนที่ไปแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือในเรื่องของภาษาค่ะ แต่ก็จะเป็นปัญหาแค่ช่วงแรกๆนะคะ ก็คือ ก็อย่างที่บอกมาตอนแรกนะคะ ว่าเราเนี่ยก็เรียนภาษาญี่ปุ่นเป็น อ่า ภาษาที่สามหรือเป็นวิชาโทเนี่ย แค่ไม่ถึงสองปีดีนะคะ ก็คือเรียนตั้งแต่ปีสองแล้วก็ปีสามนะคะ เรา เรา เราก็ไม่ได้แบบเรียนเอกญี่ปุ่นมาด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ไปลงลึกอะไรเท่าเขา ก็คือเรามีแค่ พื้นฐานที่พอที่จะแบบว่า ใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาจริงๆนะคะ คือแบบช่วงแรกๆที่มา ก็คือรู้สึกท้อใจมากๆตรงเรื่องของภาษานี่แหละ คือเราเรายังไม่สามารถไปสื่อสารกับเขาได้อย่างแบบ เออมีประสิทธิภาพอะค่ะ ก็คือแบบฟังไม่ค่อยออกเนาะ เพราะแบบพอเขาใช้พูดจริงๆอะมันเร็วมากๆ แล้วเราก็แบบ อะไร พูดอะไรมา ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบ พอฟังไม่รู้เรื่องอะเราก็เลยแบบว่าไม่รู้จะโต้ตอบเขาไปยังไงนะคะ ก็เลยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเนาะ แต่ก็พอเรารู้ปัญหาว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของด้านของภาษาโดยเฉพาะในแง่ของการสื่อสารเนี่ย เราก็ค่อยๆแบบว่าพัฒนาให้มันแบบดีขึ้นนะคะ ก็คืออ่าตั้งใจเรียนในห้องเรียนมากขึ้น แล้วก็ ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองมาทำการบ้านของตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็พยายามให้เพื่อนๆคนญี่ปุ่นนะคะ ช่วยในการให้เราเนี่ยพัฒนาทักษะภาษาญี่ปุ่น <laughs> ตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แต่พอเราใช้ชีวิต อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนภาษาเรามันก็พัฒนาไปโดยอัตโนมัติอะค่ะ มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ หลังๆมาก็คือสามารถที่จะสื่อสารกับเขารู้เรื่องแล้วนะคะ ก็พยายามฝึกฝนตัวเองจน อ่าก็สามารถสื่อสารกับเขาได้รู้เรื่องนะคะ ค่ะก็สำหรับคนที่มีความคิดว่าเอ่อไปต่างประเทศเนี่ยมันจะทำให้เราลำบากนะคะ ก็คือสามารถคิดอย่างนั้นได้เหมือนกัน มันก็แล้วแต่ความคิดต่างมุมมองนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ลองแบบว่าเปิดใจดูนะคะว่าเออไม่ว่าเราจะไปสถานที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะในหรือต่างประเทศเนี่ย มันก็สามารถที่จะแบบว่าพบปัญหาหรืออุปสรรคได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ เราก็ลองมองว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นเหมือนประตูสู่ความ การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเติบโตในวันข้างหน้าเนาะ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะนำไปแบบ ปรับปรุงหรือว่าพัฒนาต่อยอดขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้ตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมแบบพหุภาษาและก็พหุวัฒนธรรมได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากน้องๆที่สนใจนะคะ ให้เข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook นะคะ เอ็น ยู International Scholarship นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและก็สาระสำคัญดีๆนะคะ เกี่ยวกับทุนและก็โครงการต่างๆของทางมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ยังมีข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุน Shinshu University นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับพี่ได้โดยตรงเลยนะคะ ในช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย